สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้อั่นหมู่พวกเนาะครับเนาะได้เอาปลา ปลามาฝากครับเป็นปลาญ้อนปลาแม่น้ำเพิ่นว่าปลาแม่น้ำมูล น้ำมูลไหลหลั่งเอาส่ำนี้ล่ะลิขสิทธิ์ เพิ่นเอามาฝากไหมครับเป็นปลาเพิ่นว่าปลาญ้อน ปลาญ้อนมาจากน้ำมูลเนาะเพราะน้ำอุบลฝนตกดีหลายเพิ่นก็เอามาฝาก หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เลยว่าโอ้ยได้ปลาแล้วเฮ็ดหยังกินน้อ คิดได้คิดไปคิดมาลองเฮ็ดเมนูเมนูหนึ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมักกินหลายครับ แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดเดะครับมื้อนี้สิลองเฮ็ดเบิ่งว่า มันสิแซ่บบ่ต้องใช้คำว่าบ่เคยเฮ็ดเลยครับ ผมก็เลยไปตลาดครับได้เนี่ยได้ผักมาก็เคยเห็นเขาเฮ็ดเขาใส่แหน่ล่ะ สิได้ผักชีผักหยังมาแหละ เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิลองเฮ็ดเบิ่งนะครับว่า สิแซ่บบ่หรือว่า <laughs> สิกินได้บ่ครับ <laughs> ต้องลองเบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าปลานี่ก็ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็บ่เคยกินเด้อครับเด้อ มาอยู่อุบลก็นี่ล่ะถือว่าครั้งแรกเลยล่ะครับเอิ้นปลาญ้อนปลาญ้อนอิหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า เพิ่นได้คั่วเรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิลองมา เฮ็ดเมนูเมนูหนึ่งที่ว่าน่าสิแซ่บอยู่มั้งเพิ่นว่ามันมันๆก็เลยว่าสิเฮ็ด เมนูอุปลาเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่าสิแซ่บบ่เดี๋ยวพี่น้องเราไปติดตามนะครับเนาะ ให้กำลังใจหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแหน่เด้อครับว่าสิเฮ็ดได้บ่สิแซ่บบ่นะครับเนาะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับผมตอนนี้กับผมก็ได้ นี่เด้อครับเตรียมเครื่องเรียบร้อยเด้อนี่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดใช้ นี่แหละมันมีส่ำนี้เด้อครับเด้อบ่แม่นว่าสูตรเด้อครับนี่ถือว่า มีส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้นครับบ่ได้ซีเรียสปานใดเพราะว่าเฮ็ดกินธรรมดานะครับเนาะบ่ได้แบ่งสูตรเด้อครับเด้อแต่คิดว่ามันน่าสิประมาณนี้ล่ะครับ ครับก็มีบักพริกตำบักพริกนะครับผมเครื่องก็นี่นะ ผักขะแยงนะครับเด้อ หอมผักชีลาวผักชีนี่ นี่ละส่ำนี่ละประมาณนี้ครับ ผักอันนี้เขาว่าใส่แล้วมันกินแล้วมันจะมีความสุขเด้อเพราะมันสิมีเสียงเพลงมานำ ครับผมนี่หนุ่มอุบลเตรียมเครื่องแล้วเด้อเดี๋ยวตำเครื่องแกงก่อนเด้อครับ เพราะว่าเอาง่ายๆเด้อบ่ได้เตรียมคือคือทางช่องอื่นเขาเฮ็ดเด้อครับเพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเฮ็ดกินอีหลีครับ บ่ได้เฮ็ดอั่นแจกสูตรเด้อครับเอาง่ายๆนี่คาเขียงเรานี่ล่ะ สาบ้านเราก็กินคาเขียงนี่ล่ะเนาะครับเนาะเฮ็ดคาเขียงง่ายๆเด้อครับนี่เด้อ เครื่องของผมเด้อครับเด้ออันนี้ก็บักพริกเดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิตำบักพริกก่อนเนาะครับเนาะ ครับผมตำแกงใส่พริกเด้อผมใส่ห้าหกหน่วยเด้อครับเป้ง เป้งง่ายๆเด้อครับเด้อนี่ครับตำเครื่องแกงง่ายๆสูตรหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเลยครับ ไปเครื่องปึ๊บใส่เลยครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงเนาะครับเนาะ นะพี่น้องเฮาได้ปลาเรียบเรียงไว้เรียบร้อยเด้อครับเด้อนี่เด้อครับปลาญ้อนเด้อ ผมก็เคยกินทีแรกนะผมว่าปลามันคือจั่งปลาซุมปลาสวายปลานี่ล่ะครับแต่เพิ่นว่าปลาญ้อน เอาหนุ่มอุบลสิจัดการเลยเด้อครับนี่เด้อครับ นี่ ตำเรียบร้อยแล้วครับเด้อพริก อาจสิเหลืองๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นข่าเหลืองครับ เพราะว่าหนุ่มอุบลว่าบ่ได้เอาข่าอ่อน เพราะว่าบ่ได้ต้มปลาเด้อครับ ที่เอาข่าเหลืองเพราะว่าเน้นกลิ่นเด้อครับเด้อ ดับคาวปลาเนาะครับเนาะ เพราะหนุ่มอุบลคิดว่าเป็นมันเป็นปลาหนังเนาะ บ่แม่นปลาเกล็ด น่าสิกลิ่นคาวแหน่อยู่ดอก เลยต้องเน้นเครื่องปรุงจักหน่อยเด้อครับเด้อ เอาคนเด้อครับเด้อ พี่น้องเราครับ ง่ายๆสบายๆเด้อครับ บ่ได้ซีเรียสพิธีการหลายเด้อครับเด้อ เอาง่ายๆเลยครับ นี่ ไป ใส่ผงนัวจักหน่อยเด้อครับ เรียบร้อยครับ นัวเรียบร้อย คนเด้อครับ เรียบร้อย เอาใส่ผักเด้อครับ ใส่ผักหน่อยหนึ่งนะครับ บ่ได้ทันได้ใส่หลายเด้อครับ นี่ครับผักที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเราไปคั่วก่อนนะครับเด้อ เพราะว่าหนุ่มอุบลว่าต้องคั่วให้มัน มันหอมจักหน่อยก่อนค่อยใส่น้ำครับผม สูตรไผสูตรมันเด้อครับ บ่มีสิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกครับ ขอให้สุกเป็นพอครับผม มาครับ เข้าแล้ว คั่วจักหน่อยเด้อครับ ให้เครื่องมันออกเด้อครับพี่น้อง คั่วมันหอมก่อนครับ สูตรบ่คือไผแล้วบ่คือไผนำครับ <laughs> มันหอมก่อนครับ ให้เครื่องมันไหม้ๆออกกลิ่นจักหน่อยก่อนเด้อครับ เนี่ย มา มันหอมก่อนครับพี่น้อง นี่ ให้เครื่องมัน มัน มันถูกส่ำเราคั่วนี่ล่ะ เครื่อง เครื่องปรุงส่ำเราผัดกะเพราเรานี่ล่ะครับ นี่ ให้มันหอมก่อนครับผม มาพี่น้องเรา หอมแล้วเด้อครับ หอมเจี๊ยะ เริ่มหอมแล้วครับผม ต่อไปหนุ่มอุบลคนเลยสิใส่น้ำเด้อครับเด้อ ครับ สูตรไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนครับ ปลามันออกตัวใหญ่จักหน่อยเด้อครับ ก็สิใส่น้ำหลายจักหน่อย เพราะว่าพอมันสวมพอดีครับผม เรียบร้อย เอาสูตรง่ายๆต่อเลยครับ ผักบึ้ม เฮาบ่มีเรื่องมากเนาะ เฮาเฮ็ดสูตรง่ายๆสบายๆครับผม เอาหลักความเป็นจริงเข้าว่าหลายกว่าเนาะครับเนาะ พี่น้องเฮา ไหน หมกไปเลยบัดนี้ ห่อไว้ ง่ายๆเลยครับผม ผ่านไปห้านาทีครับผมผ่านไปห้านาทีครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวลองเบิ่งโอ้ยเดือดแล้วพี่น้องบึบๆๆๆเลย หอมปะยังอยากให้มาดมนำกันเด้ว่าหอมปานใด สูตรอาจสิบ่เด็ดคือชาวบ้านเพราะว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบ่กินเผ็ดปานใดเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดเนาะครับเนาะผ่านไปแล้วห้านาที หน้าตาก็ประมาณนี้แหละครับผม หน้าตาบ่เกี่ยวเด้อครับอยู่ที่รสชาติในการปรุงเด้อครับในการเฮ็ดอาหาร อยู่ที่การปรุงเท่านั้น เฮ็ดอาจจะบ่เป็นตากินคือเขาเบิ่งเด้อหน้าตาแต่ว่าผมว่าการปรุงผมก็บ่แพ้ไผคือกันล่ะครับครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนใกล้สุกเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องเราสิบนาทีผ่านไปเด้อครับเด้อมาเบิ่งโอ้ยหน้าตา หอมว่าแต่เปิดมาหอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ย หนุ่มอุบลบ่คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้คักปานนี้ บ่มีคนนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งได้ครับ รอน้ำแห้งเป็นอันเสร็จพิธีเด้อครับเด้อถ้าน้ำบ่แห้งก็ถือว่าใช้บ่ได้เด้อครับเพราะว่ารอให้เครื่อง เครื่องทุกอย่างที่เราปรุงลงไปเนาะครับเนาะพี่น้องให้มันเข้าเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อปลาเนาะครับเนาะ นี่ล่ะสูตรอูปลาเขาว่าอยู่หม้องนี้โอ้ยควันขึ้นปุ๊บๆๆน้ำเดือดปุ๊บๆรอจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวหนุ่มอุบลสิ จัดให้เบิ่งว่ามันผ่านปานใดแซ่บปานใดปลาญ้อนเนาะเพราะว่า ญ้อนว่าสิได้กินนี่ล่ะคิดว่า เพิ่นก็เลยเอามาฝากเพิ่นว่า เป็นครั้งแรกนำแล้วก็เป็นการเฮ็ดเมเมนูนี้เมนูแรกเด้อบางคนก็ว่าโอ้สีคือเป็นแนวนี้บ่แม่นเด้อครับเด้อคือมักผมบ่กินเผ็ดนะต้องเฮ็ด เข้าใจอยู่ว่าเฮ็ดให้หมู่เบิ่งแต่ว่าต้องเจ้าของเป็นคนกินเนาะครับเนาะ หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็สิประมาณนี้เด้อครับเด้อ นี่ล่ะหน้าตาเดี๋ยวเรารอรอให้แห้งก็เป็นอันเสร็จเนาะครับเนาะรอจักหน่อยนะครับเนาะเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนจักคราวนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นนะครับผมรอสักครู่ อ่ะพี่น้องเรา ใกล้แล้วเด้อครับใกล้แห้งแล้วครับต่อไปก็จะเป็นการลดไฟเด้อครับพี่น้องเด้อ ลดไฟจักหน่อยให้เบาที่สุด รอน้ำแห้งนะ อูปลาเขาว่าคันมันบ่แห้งหม้อบ่แซ่บแล้วครับ หนุ่มอุบลก็เลยว่าต้องรอรอให้แห้งครับแต่เราอาศัยลดลดไฟเด้อครับเด้อลดไฟลง นี่แหละครับเอ้ยมาแล้วครับพี่น้อง มาดีมาดีมาดี สุดยอดครับรอน้ำเข้าเนื้อปลาก็ถือว่าโอเคครับการอูปลาสำนั้นล่ะครับเหตุผลของเพิ่น เอาเด้อครับเดี๋ยวรอน้ำแห้งครับผม อ่าพี่น้องเฮาแห้งแล้วเนาะเริ่มแห้งแล้ว ครับเข้าให้เนาะพี่น้องเอาปิดเด้อครับบัดนี้ ครับ เรียบร้อย สุกเรียบร้อยพี่น้องไปเฮา อ่ะเดี๋ยวหนุ่มอุบลเอาไปเทก่อนเด้อครับเด้อฮ้อนเด้อเดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับผม เรียบร้อยพี่น้อง สุกเรียบร้อยเป็นตากินบ่ครับ โอ้ยคือ อยู่ผมว่า มันก็พอไปได้อยู่ หน้าตาโอเคอยู่ครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดจะลองเบิ่งก่อนเด้อครับว่าผ่านบ่ สักคำหน่อยนะเขาคือว่ามันเป็นตากินแท้ บ้า เป็นปลาหนังเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ อืม บ้าแซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ ได้ข้าวเหนียวปั้นเด้อพี่น้อง นี่เด้อที่เด็ดมันอยู่หม้องนี้เด้อครับพี่น้อง หนุ่มอุบลมากินแนวนี้หลายกว่าเด้อครับ มานี่เด้อครับ ตรงๆเลยครับ อืม เครื่องสุดยอด อ่านี่เด้อครับ นี่เนื้อปลาครับ แซ่บ อืมอ่ะผ่านพี่น้องเดี๋ยวสิชำแหละตัวนี้ให้เบิ่งเด้อมันเป็นปลาแนวใดอืมโอ้ยมันเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ครับมันคักอื้ออืมนี่เด้อครับโอ้ยพี่น้องปลามันมันมันเลยตัวนี้ปาดนี่นี่เดี๋ยวสิทดสอบให้ดึงอืมเนาะทานครับพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขออนุญาตเด้อครับอนุญาตไปชิมมันก่อนเด้อครับว่า มันสิสุดยอดส่ำใดเดี๋ยวพี่น้องเฮาสิหิวตามนะครับเนาะขออนุญาตปิดคลิปสุดท้ายท้ายสุดนะครับท่านใดรับชมแล้วรู้สึกว่าโอ้หนุ่มอุบลเฮ็ดกับข้าวเป็นตากินก็กดติดตามหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดให้เด้อครับเพื่อได้เป็นกำลังใจเพื่อสิถ่ายคลิปอื่นให้เบิ่งนะครับส่วนมื้อนี้กับประสบการณ์เฮ็ดอุปลาเที่ยแรกแล้วก็กินปลาญ้อนเที่ยแรกนะครับเนาะถือว่าผ่านครับผมรสชาติโอเค อยู่ที่รสชาตินะครับทำกับข้าวมักไผมักพันเด้อพี่น้องเด้อบ่มีสูตรตายตัวเด้อครับเด้อเครื่องก็หาได้ตามที่เฮาหาเด้อเฮาบ่ได้ว่าจัดฉากมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเนาะพอหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ได้มาก็ซื้อมาก็เฮ็ดเลยนะครับมีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้นครับผมครับสุดท้ายสายสุดก็สวัสดีสวีดัสเด้อครับเด้อสวัสดีครับนี่เด้อเนื้อปลาครับ เป็นเนื้อมันๆนะครับปลานี่ปลาญ้อนเพิ่นว่าครับผมสวัสดีครับผม